เอาละฮะทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผม BOBY นะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเก็บดาบหยาดอะไรวะหยามเหยียดโอ้โหชื่ออ่านอย่างยาก <laughs> คือดาบนี้นะครับจริงๆมันต้องทำ quest ก่อนใช่ไหมในไออีก map หนึ่งนะเป็น map ที่เป็น พวกเรียกพวกลาวาพวกภูเขาไฟนะเออแต่ว่าอันนี้ผมจะพาทุกคนมาทางลัดครับโดยการเก็บมันอาจจะมีการ spoil ตอนที่ว่าต้องสู้กับบอสนะผมบอกไว้ก่อนนะ <laughs> เพราะฉะนั้นใครเล่นยังไม่ถึงก็ ใครอยากรู้ในเรื่องก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บก็ได้นะครับผมโอเค แล้วนี่คือทักษะของมันบัมเผาผลาญว่าเฟรมไคเซอร์ขนาดแท้แล้วก็จะสามารถ restore เลือดได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดเราแบบฆ่าศัตรูได้นะโคตรสุด เป็นไง ดูดิ ความระเบิดของเขาอะเอาว่าไงหนุ่ม อืมเอาว่ะ <laughs> โคตรสุด เอาละฮะเราจะอยู่ที่จุดนี้นะครับผมเป็นผมเคยสอนไว้นะวิธีมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็จะจุดพรนี่คือจุดที่ผมอยู่ล่าสุดนี่ครับจุดพรเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลยนะเดี๋ยวจะรีคลิปหน่อยเพราะมันค่อนข้างที่ยาวนะผมยังไงก็ต้องมีคนถามเราอยู่แล้วว่ามันจะต้องไปยังไงนะเพราะฉะนั้นมาเลยดูคลิปนี้ไปเลยครับผม เอาละฮะพอมาถึงไอ้คฤหาสน์ภูผาเพลิงนะครับผมจะมีคนนั่งอยู่ตรงนี้นะเป็นผู้หญิงนะอันนี้คือผมจบ quest ไปละ ก็ไปคุยกับเขานะครับคุยให้จนกว่าจะได้กุญแจมานะครับผมแค่นั้นพอนะไม่ต้องไปทำ quest ก็ได้ แล้วก็มาเปิดห้องนี้ครับห้องแรกตรงขวามือนะ เปิดห้องนี้นะตอนแรกมันจะปิดอยู่นะเดี๋ยวผมขอเก็บของตัวนี้แป๊บนึง เปิดตรงนั้นนะครับอย่าเปิดเอ่ออย่าไปเปิดตรงอื่นมันเสียเวลานะโอเค <laughs> เก็บของเฉยๆนะอันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรนะผม <laughs> ก็ลงมาครับผมแล้วก็เปิดตัวนี้ปุ๊บ แล้วตัวนี้มันจะเป็นภาพลวงตานะครับผมมันจะเป็นเอ่อกำแพงตอนแรกให้เรามายืนมันก็จะมันก็จะหายไปแล้วนะ โอเคอันนี้ก็ระวังด้วยใครอยากสู้ก็สู้นะผมก็ผมจะไม่รีคลิปแล้วกันนะเพื่อทุกคนจะได้แบบ ความเข้าใจนะ <laughs> เออไอตัวนี้มันค่อนข้างที่จะหลงง่ายนะผมเออ ลงไปเลยครับผม ลงไปเรื่อยๆ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปสู้นะครับผมคือศัตรูในข้างล่างเนี่ยมันจะ มันจะไม่แพ้ไฟนะ <laughs> เออผมลองเอาไปสู้แล้วสู้ไม่ได้ ก็พยายามวิ่งไปแล้วกันนะแล้วก็เลี้ยวออกตรงนี้ครับตรงนี้จะมีพรอยู่นะฮะเปิดพรให้เรียบร้อยโอเค เอาละฮะหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปกันต่อเลยหนทางนี้อีกยาวไกลนะจะบอกว่าให้เอาว่ะ ตรงนี้ครับผมเลี้ยวออกมาขวามือแล้วก็วิ่งไป ขึ้นบนหลังคาเหมือนนินจาคุโนะฮะไป ไปเร็ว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 ไปไปไอ้พวกนี้ระวังหลบด้วยนะผมพยายามหลบด้วย ทางมาทุลักทุเลกว่าทุกคลิปที่เคยทำมา <laughs> แต่ค่อนข้างที่จะได้ของดีนะ แล้วก็มีการสู้กับบอสตัว ตัวที่มันถือดาบไว้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นบอสตัวนี้อาจจะเป็นเนื้อเรื่องก็ได้นะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ใครยังไม่อยากโดน spoil หรืออะไรก็ ก็อย่าเพิ่งเก็บก็ได้นะหรือว่าใครไม่สนก็ลุยเลยก็ได้ แต่ <laughs> จริงก็ไม่น่าจะ spoil อะไรใหญ่โตหรอกครับผมโอเค ที่จริงก็ใหญ่แหละ <laughs> ลงมาครับผมโอเคเลี้ยวเข้าตรงนี้ปึ๊บตัวนี้ก็ระวังนะครับจะหลงออกซ้ายมาครับผม วิ่งไปเรื่อยๆระวังไอ้พวกนี้มันจับด้วยนะระวังด้วยมันจะมีบันไดลงครับลงตามบันไดมาเอ้ยหลบไปนะผมโดนไอ้นี้มันจับตอนแรกอะ แล้วก็วิ่งลงมาเรื่อยๆเลยครับผมตามบันไดมาเรื่อยๆนะ แล้วก็คราวนี้ก็ออกมาตรงนี้ออกซ้ายมาโอเค ปึ๊บ โอเคหลบไอ้นี้เออมันจะมีอยู่ฝั่งขวามือนะครับที่เป็นประตูแต่ตัวนี้ ไอ้ดูเหมือนว่าผมจะลืมนะ <laughs> แต่เนี่ยมันจะเป็นประตูอยู่ฝั่งขวามือนะทุกคนวิ่งมาแล้วก็เข้าขวาได้เลยมันจะมีจุดพรนะครับให้เราไป save ได้นะโอเคเอาเราพอวิ่งออกจากจุดพรมาแล้วก็วิ่งตรงมาตรงนี้เลยนะครับผมมันจะเป็นประตูข้างหลังโอเค จะมีบันไดตรงนี้แต่เราจะไม่ปีนเพราะเรา hardcore โดดลงไปเลยเอาว่ะเพื่อความหล่อเท่ ก็ระวังหอยทากด้วยนะครับผมจะมีหอยทากตรงนี้โอ๊ยโอ๊ยร้อนร้อนร้อนโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย พยายามเหยียบไอ้แมกมาที่เป็นสีดำๆไว้นะครับมันจะได้ไม่โดน damage นะครับผม ไปแล้วคราวนี้ก็เลี้ยวขวาขึ้นมาตรงนี้ครับบันได วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆดาบนี้ค่อนข้างที่จะโกงเลยแหละผมว่า <laughs> ไอ้ตัวนี้นะครับผมแนะนำให้สู้สู้มันนะครับผม มันจะได้ไม่มีปัญหาเวลาเราขึ้นลิฟต์หรือว่าจะขึ้นลิฟต์เลยก็ได้แล้วแต่อันนี้ผมอยากบวกเฉยๆนะ ตายไปซะไอ้หนุ่มนี่ต้องกายภาพเลยนะ <laughs> ดาบไฟใช้กับมันไม่ได้ผล ขึ้นลิฟต์ครับผมอันนี้ไป ขึ้นลิฟต์ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะชิวๆหน่อยเอาวะ แป๊บโอเควิ่งมาครับผม ไอตัวนี้ค่อนข้างที่จะถึกหน่อยนะทุกคนเพราะฉะนั้นใครอยากสู้ก็สู้ใครไม่อยากสู้ก็ วิ่งไปเลยหลบโอเค แต่ข้างหน้านี่ยังไงก็ต้องสู้นะครับผม <laughs> นี่ครับตรงนี้จะเป็นประตูบอสนะตัวนี้จะมีบอสอยู่ข้างในครับผมก็เรียกลูกน้องของเราออกมาช่วยสู้แล้วกันนะ อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่มันจะมีแค่ตัวเดียวแหละเออ ฟัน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 ไปแล้วก็หลบๆให้ดีแค่นั้นก็พอครับผม พอมันตายมันก็จะมีจุดพรเกิดขึ้นนะครับ ประมาณนั้น โอเคแล้วเนี่ยจะมีจุดพรเกิดขึ้นตรงนี้นะถ้ามันตายแล้ว ตรงนี้มันจะเป็นลิฟต์นะแต่ว่าดูเหมือนว่าผมขึ้นไปแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวผมดึงมันลงกลับมาก่อนแป๊บนึง ปึ๊บปั๊บเข้าให้ นี่ฮะตอนทุกคนมาแรกๆมันก็จะเป็นลิฟต์เลยนะให้ทุกคนขึ้นไปเหยียบ มันก็จะไปได้ โอเค แต่เดี๋ยวก่อนนะผมขอแนะนำอีกนึงคือให้เรากลับมาก่อนนะฮะ กลับมาตรงนี้ก่อนแล้วก็จะไปเปิดเขาเรียกอะไร เปิดบันไดขึ้นมานะเออ นี่ฮะออกมาเฮ้ยเดี๋ยวติดไอ้บ้าเอ้ย นี่ฮะตรงนี้ฮะมันจะเป็นเหมือน บันไดอะไม่ไม่ใช่บันไดสะพานเออนี่ครับให้เราดึงปุ๊บมันก็จะเป็นสะพานไอ้ข้างหน้านี้ขึ้นมานะโอเคไปกลับเข้าเรื่องแล้วก่อน ไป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  คราวนี้ก็จะไปขึ้นลิฟต์นะครับผมพยายามสู้บอสในตัวนี้ให้ได้นะทุกคน <laughs> สู้ให้ได้สู้ๆครับผมผมว่าทุกคนต้องทำได้เอาว่ะ ขึ้นไปเหยียบ ก็จะพาเราขึ้นไปข้างบนนะ แฟบสวยงามคราวนี้ก็วิ่งออกมาเลยครับ ตรงนั้นมันจะมีจุดให้โดดอยู่นะเดี๋ยวก่อนหาก่อน วิ่งมาเรื่อยๆนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โดดได้ฮะเนี่ย โดดลงไปเลยเนี่ย ปั๊บ โอเคอุ้ย <laughs> เกือบตก ไอ้บ้าเอ้ยโอเคมาฮะ ระวังไอ้หอยทากนี่ด้วยนะอุ้ย my god ระวังระวัง สู้ๆครับทุกคนหนทางมีอีกยาวไกล <laughs> เพื่อได้ดาบนี้มานะ ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะครับผม แล้วก็กระโดดลงไปฟืบ นี่ไปได้อยู่ มา อันนี้คือเราจะทำแบบว่าไปสู้บอสเลยนะโดยที่ไม่ต้องไปทำ quest ของไอ้ เจ๊คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับมันจะมีคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะตรงไอ้ที่ผมบอกตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เราเข้ามาปราสาทเนี่ยฮะเออ มันจะเป็นให้รับ quest ทำนู่นทำนี่นะครับผมอันนั้นก็ใช้เวลาหน่อยแต่อันนี้มาเลยรวดเร็วไปเร็ว ปั๊บปั๊บเข้ามาครับผมแล้วก็กระโดดเข้าหน้าต่างเรียบร้อยแค่นี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ตัวนี้ก็เปิดประตูออกไปครับมันจะเป็นปิดอยู่ตอนแรกนะเออ ระวังไอ้กิ้งก่าตัวนี้ด้วยนะ กระโดดขึ้นไปฟับฟับฟับหลบก่อนครับโอเคเพื่อความหล่อเท่ วิ่งมาครับแล้วก็ ถ้าเกิดไปฝั่งซ้ายมือจะเป็นขึ้นประตูไปหาบอสนะแต่ว่าเราจะออกขวามาครับแล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆ ไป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 ระวังด้วยนะครับต้องจุกด้วยนะจังหวะนี้ <laughs> ต้องคอยหลบพวก damage ด้วยอันนี้มันจะหมุนสามทีบ้างแล้วมันก็ฟาดโอเคหลบได้ วิ่งมาครับแล้วก็ไปเปิดประตูตรงนั้นนะตอนแรกมันจะปิดอยู่นะครับผม ใครมาครั้งแรกก็ปิดอยู่แล้วแหละเออก็เปิดมันซะแล้วก็วิ่งออกมาฮะ ตรงนี้ขึ้นบันไดมา ขึ้นมาจะถึงแล้วจะถึงแล้วหลบด้วยความหล่อเท่ โอ้โหพวกนี้มันเอาจริงว่ะ นี่ฮะประตู warp เข้าไปเลยเรียบร้อย แค่นี้ก็ easy สบายเกม <laughs> นี่ฮะมาโผล่ตรงนี้นะก็ให้ทุกคนกดจุดพรไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม เอาละฮะพอเข้ามาแล้วนะฮะไอ้ดาบอยู่ตรงนี้นะฮะจะเป็นดาบที่สำคัญมากนะเอาไว้ในการปราบบอสไอ้ตัวนี้นะผมเก็บมันมาซะแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมใส่ก่อนที่จะเรียกไอ้ลูกน้องเราออกมานะครับผมมันจะได้ถือด้วย โอเค หลังจากนี้ก็เป็นการสู้บอสนะครับก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็นี่ครับผมมันจะตีระยะไกลได้นะไอ้ดาบเนี่ยแต่ว่าเวลาอยู่ข้างนอกไม่สามารถทำได้แบบนี้นะ <laughs> ทำได้แค่ข้างในนี้ข้างไอ้เดียวนะผมโอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสู้ๆไปนะมันจะมีสองเฟสแค่นั้นเองนะครับเอาละครับพอเราสู้กับมันจนมันตายนะเราก็จะได้นี่มานะครับผมเป็นเหมือนความทรงจำนะครับเอาไปแลกอาวุธนี่แหละครับผมเออ ก็ให้เรากลับมาที่โต๊ะกลมนะครับผมแล้วก็วิ่งกลับไปหาคุณยายนะคุณยายที่เอาไว้รับแลกนี่ครับพอเราจัดการด้วยตรงนี้เสร็จไม่รู้ว่ามันเป็นไรนะดูดิ ห้องมันจะเต็มไปด้วยแบบเปลวไฟนะผมแล้วก็รับความทรงจำมาคือที่ผมแลกแลกเรียบ <laughs> แลกเรียบร้อยแล้วนะก็เลยมันไม่ขึ้นนะครับผมเออแต่ก็นะฮะทุกคนก็ไปแลกดาบมาได้นะเอาไว้ใช้ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ทางไปช่างทุรักทุเล <laughs> โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับไปแล้ว